สวัสดีครับก็พบกับผมนายจอร์จเหมือนเดิมครับกับเพจของน้าเดชนะฉันจะร้องเพลงครับผมก็ขออนุญาตเชิญอีกหนึ่งท่านครับป๋าโพงเมืองอุทัยฮะกับเพลงของ คุณเสรีรุ่งสว่างครับ Amazing สุพรรณบุรี
ไปไหมจำจันไปเที่ยวสุพรรณ บ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมา นาน เพลงอีแซวหนุ่มสาว หอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบ ราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิงอาเมซิงสุพรรณบุรี เมืองขุนแผนทั่วทั้งแดน กระจร ตำนานรักสอนเจ้าขุนช้างสุวรรณี อ้วนและยังหัวล้าน อันธพาลเศรษฐี ใจเล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวีขุนแผนเรื่องเล่าขานเป็นตำนานเล่าลือทั่วแดน ไปไหมจำจันไปเที่ยวสุพรรณ ยามค่ำสวรรค์ ต่ำต่ำผู้ไทยทรงดำลำแคน กูกำหักวางแสน แค่ลันแต่ลันแต่ หนุ่มสาวสวยมาล้อมวง ลำแคนเสียงละแวนเล่าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี เมืองขุนแผนทั่วทั้งแดน ก็ชอน ตำนานหลักสอนเจ้าขุนช้างตัวนี้ หัวละยังหัวล้าน อันธพาลเศรษฐี ใช้เล่ห์เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวี ขุนแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานเล่าลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณ ยามค่ำสวรรค์ จำตำดูไทยทรงดำลำแคน กูกำหักหวังแต่ แขนลั่นแต่ลั่นแต่ หนุ่มสาวสวยมาล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเล่าแบนเล่าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี ครับ ครับขอขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะฮะก็วันนี้พี่โผได้มีโอกาสมา เยี่ยมชมนะครับเพจฉันจะร้องเพลงครับ ครับเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมฮะวันนี้
ก็เพิ่งครั้งแรกครับก็รู้สึกตื่นเต้นแต่คือว่าคราวต่อไปคงจะได้รับเชิญจากท่านอัครเดชมาร้องบ่อยๆนะครับ
ครับผม กราบขอบคุณครับพี่โผ เมืองอุทัยมากครับครับกับอีกหนึ่งบทเพลงครับที่จบไปจากพี่โผเมืองอุทัยนะครับก็ยังไงก็ขอฝากเพจนี้ไว้ในอ้อมแขนอ้อมใจของทุกท่านด้วยที่ได้รับชมนะครับกับณเดชน์ฉันจะร้องเพลงและพบกับผมนายจอร์จพิธีกรรับเชิญนะในครั้งต่อไปสวัสดีครับ